นั่งใ้สบายสบายวางข้าวางทางใ้สบายแล้วมือขา้าทับขาท้ายมือฟ้าทับมือท้ายทางกายสบายเมือ่อกายได้สบายแล้วนี่ก็เรากวาดรวมใจของเราน้อมต่อไปภายในนี่แล้วลงมือทำท่านฟังแต่ก่อนท่านทำไปพร้อม เดี๋ยน,นี้เราไม่ฟักแต่จะยินได้ฟังมาจำว่าอันนั้นเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นแล้วอนนสำคัญเราเข้าใจสำคัญเราได้เราพูดแล้วเราพูดได้แล้วว่าเราได้เราดูตัวจริงดิเราอยากคนทุกข์เราอยากได้ความสุขความสบายเราอยากคนทุกข์ ผู้ที่ไม่เคยทำผู้ที่เคยทำแล้วก็น,นึกคำภาวนาของตอนผู้ไม่เคยก็ให้นึกว่าคุณทั้งหมดรวมแล้วคุณพระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระธรรมอยู่ในใจพระียสงอยู่ในใจให้เชื่อมั่นลงแล้วก็ให้นึกคำบริกรรภาวนาว่าพุทโธเลิศดีเด ธรรมโมสังโฆในใจของเราพุทธโธธรรมโมสังโฆสามคนแล้วให้รวมมาแต่พุทธโธพุทธโธคำเดียวรับตางับตาพระลิ้นก็มิตรกดิกให้ล,ลึกเอาในใจลึกระลึกเพื่อให้ได้เราจะรู้เวลานี้นะตัวเรา อยู่ในสันใดในพบปันใดพบมันมีสามเส้นกามมาภพรูปประภพอารูปประภพดูทิมันเป็นอย่างไรเจนเลยว่ากามมาภพรูปประภพอารูปประภพนี่ที่อยู่ของโลกทั้งสามกามันโลกรูปประโลกอารูปประโลกพบเนี่ย เป็นภพที่อยู่ของเราอันนี้ในกามาภพนี้เนื้อโดไอเท่นโดที่อยู่ของเราเมื่อเจิตของเราตั้งอยู่ที่รู้ตรงไหนแล้วเราจะรู้จักกับภบของเราเมื่อเจิตของเราตั้งระลึกพุทโธความรู้สึกอยู่ตรงไหนแล้วตั้งสติไว้ตรงนั้น อย่าท่งไปข้างหน้ามาข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างตั้งเฉพาะทำกลางอันที่รู้อยู่นั่นเนี่ยเจ็ดข้างเรามันดีแล้วไม่ดีรู้จักตรงนี้มันไม่ดีก็รู้จักตรงนี้วานนี้ก็รู้เปรียบแล้วเหมือนกันในช้างก็ต่างเขานี่ก็เราทำสมาธิ สม,มาธิคือจิตตั้งมัน่นสร้างก็าตั้งเขากันไดก็นนกตั้งแล้วก็ก็มองดูข้างหน้าข้างหลังเอาระดับจับดูมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงมันเอียงเองในทางไหน,นเขารู้จักไปเอียงเอง,เ,องเขาก็หักขึ้นมาหักแล้วเขาก็ตั้งเขาก็เล่นดู จนมันเที่ยงต้องเอาฟังไวให้มันแน่นี่เลยอธิอีิภูตังเราประเด็นนี้กต็ตั้งท่านเป็นของเที่ยงวิญญาณของเรามันในเที่ยงอะไนี้ยังมันเที่ยงไม่ใช่จะเป็นพอิีผ่านได้เดองมันเตางน้นไอ้มันเที่ยงมันนองออกไปทางไหนมันเข้าทางไหน นี่ทีเอาข้องตรงไหนคาตรงไหนให้เพึ่งรู้เพิ่งเห็นไม่ใช่ที่นั่งรับตาใส่เฉยอ,อย่างนั้นดูจิตของเรานี่มันหลงอะไรมันข้องอะไรมันคาอะไรนี่ให้รู้จักนี่จิตของเราท่องเที่ยวอยู่ในกามภพ กามาภพนี้มันแบ่งเป็นสองหนคือจิตอยู่ในรูปในเสียงในกลิน่นในรสสัมผัสอารมณ์ทางหลายต่างๆนี่จิตของเราท้องเที่ยวอยู่นี่ดูแทะในกามาภพนี้แบ่งเป็นสองหนนะ,ะแบ่งเป็นอาบายภูมินึงแบ่งเป็นสักกามาวาจรนอันหนึ่ง่านดูแทะ มันเป็นอบายิเปมิยังไงเคยจิตของเรามาันเสาหมองจิตไม่ผ่องใสจิตพุ่นวายจิตเดือดร้อนจิตทะเยอทะยานจิตดินน้นรนจิตระวนกระว,วายทุกงยากนะนั่นนงอยู่เดี๋ยนี้ละ่ละเราวม่ตังคําำหนึ่งถึงอดีตอนาคตใหอ่าดูนั่งปัจจุบันเลยเนี่ย นี่ละเมื่อจิตเป็นอย่างนั้นละมันไปอบายภูมิทั้ทงสีให้พากันนะพิจารณาอันนี้เมื่อจิตฟังเอาแบ่งไปสักกามาจอนสวรรค์ันเป็นยังไงจินเราพองใสมันดินไม่ดินน้นรนไม่กระวนกระวายมีความสุขความสบายอกสบายใจ ิตนั่นไม่ได้วุ่นวายสบายนี่ดูเอาเท่อันนี้เมื่อดับขันไปก็ไปสวรรค์รนนู้จักสวรรค์ก็คือความสุขความสบายอะไรสุขสบายดวงใจเราสุขดวงใจเราสบายฟังดูที่ยางว่าให้ฟังแล้วมันเป็นอย่างนี้อันนี้จิตพ้นจากอ ตามาพบเคยจิตนั้นมันไม่ได้ไปจิตเอาในรูปในเสียงในกลิน่นในรสภัยในนอกนภายนอกมันเห็นแต่ภายในพอมาเหลือแต่รูปเห็นแต่สังขารร่างกายเรานี้เบิ่งบนเบิ่งล่างด้านกว้างสถานกลางมีแต่เดือกายของเรานี้มีตัวนี้ทีเจรณาสิ่งเรานี่ยย มีอาจาเปรยันโตมีนังหุ้มู่เป็นทิสริอโครนราปกราศาสุจินโนสินเหล่านี้มันเต็มไปได้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมิสมิมากเยในกายนี้ท่านไม่ได้บอกว่ากายโนนกายนี้แปลว่ากายของเรานี่แหละไม่ใช่กายอื่นคืออะไรเล่า้กตัวอย่างเห็น เจ้าเกสาคือผมเนี่ยเต็มไปอย่างนี้ของมะสาดโลมาคือขนนักขาคือแล็บนันตาคือฟันตะโจคือหนังเนี่ยมังสังคือเนื้อเนี่ยอันนี้เต็มไปอย่างนี้สิ่งเหล่านี้ล่ะให้พิจารณาเห็นอยู่เดี๋ยวเวลานี้ล่ะเป็นยังไงสิ่งนี้เป็นของสะอาดหรือเป็นของไม่สะอาด นี่เราทั้งหลายมาเห็นอันนี้ท่านจึงได้สอนมูลกรรมาฐานแล้วว่าพระอยูป่ปาแล้วว่าพระกรรมาฐานสมมติว่าตมาภามาณนี้ว่าพระกรรมาฐานแท้จริงมันเป็นกรรมาฐานมันทั้งนั้นอุปชายะท่านปวดเรียนมันประชาเป็นสามเณรแล้วก็สอนมูลกรรมาฐาน ถ้าอยู่ตามบ้านปดเระว่าไม่เป็นพระกรรมฐา,านญาติโยมผู้หญิงผู้ชายว่าเราไม่เป็นกรรมฐา,านเหเป็นแล้วไม่เป็นกระดูที่ท่านสอนในกรรมฐา,านเกษาคือผมนั่นน่ะผมอยู่ที่ไหนล่ะดูที่อันนี้เรามูลรกรรมฐา,านเป็นมูลหนึ่งซักทั้งหลายหลงในโลกนี้เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้มาหลงผมนี่แหละ น,นี่แหละที่เจนาที่ผมของเรามันเป็นของสวยหรือเป็นของงามหรือเป็นของสะอาดหรือเป็นของน่าเกรีดให้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นได้เห็นว่ามันสวยแล้วถ้าผมของเราหลุดใส่ข้าวหรือใส่อาหารเราก็รับทานไม่ได้เมื่อรับทานไม่ได้มันเป็นยังไงแล้วรวมแล้วก็เป็นของเกลียด นะดูที่นะโลมาคือขอนตามสรา,า,นนะารพางหน้ากายของเราดูที่มีอธิเจรณาเนี่ยนักขาคือเล็บดูที่เล็บอยู่ปลายมือปลายเท้าของเรานี่ทันดันตาคือฟันทันอยู่ในตาของเราซึ่งเรานี่ล่ะตาจคือหนังหนังห่มอยู่เนี่ย แทนที่สุดรอบเอาหนังนี้ออกมูลาแปลงไงหรือหนังคนในจานเข้าเราจะรับได้ไหมเมื่อรับไม่ได้เราจะว่ามันสวยมันงามยังไงมันเป็นคนยังไงนี่จําแนกแก่อามอย่างนี้จึงเราพักควาเป็นผู้จําแนกแก่คำเมื่อเราพิจารณาน,าน,านี้จิตของเรา,าเจราจะนิพพทาความเบื่อนหน่าย ในรูปในเสียงกลิน่นรสทั้งหมายทั้งหมดนี่เราเห็นอย่างนี้ห้ยแผ่นพิจารณานี้เราจึงเป็นรรมจึงผู้รู้ธรรมเห็นธรรมหาแล้วไม่จำแนกแกกอาแล้วมาเลยว่าถือว่าเราเป็นคนส่วยคนงามคนดีอ่า็เลยหลงอเไรนี่เลยเกิดทิฏฐิเกิดมนะันละเกิดกิเลสเกิดตัณหา เกิดลักะเกิดโลภะเกิดโทสะเกิดโมหะเกิดอวิชชาปัญหาบัคขนปกชาติมาเมื่อเราพิจารณาเห็นเป็นอย่างไรแล้วมันไม่มีทิฏฐีมันไม่มีมานะอาหารการมามังจะถือได้ยังไงแล้วหนังคนใครจะเอาแล้วเถือหนังมอก็หมดไปไงหลอ,อกหนหลอกหนังหมดไปไงคนเรา น่าดูไหมนี่ละ่ะให้พาัปพิจารณานี่ยังมาเห็นเป็นธรรมเมื่อเอาหนังเอาแล้วเอาเนื้อดูเอาเนื้อ,อ,ด,อ,อ,อดูแล้วเอากระดูกก็ดูนะเอาไว้ทั้งหมดออกดูใส่น้อยใส่ใหญ่สับไตออกมาดูไปยังไงมันเป็นคนเป็นยังไงทำไมเราจึงไปหลงเออนี่อพิเกน,นามเห็นนี่ละ่ะ มันจะละสก,กายทิฏฐิเนี่ยมันจังละวิจิกสาความสงสัยจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้มันเลยไม่มีศีลพักความลูกคำมันก็ไม่ลูกคำอ๋อจริงอย่างนี้เมื่อเห็นเป็นจางนี้แล้วจิตนั้นกวางพอจิตวางแล้วมันก็ถึงอรูปถึงอรูปปะพบ นี้มันกว็ว่างนี่ยอิงรูปประกอบนี่ในคบทั้งสามนี่ละจะได้นำมาสี่แจงให้พากันเข้าใจต่อไปนี่ละนั่งตั้งดูสม,มาธิของเราอธิบายฟังแล้วมันหลงอะไรถ้ามันหลงรูปก็บยอบรูปว่านี่หลงรูปเสียงกินรสนี่มันคล้องตรงไหนแก้ตรงนั้นเดอนนี้ช่ไละ สมถาากรรมาฐานนิพัฒนากรรมาฐานแมรู้จักกรรมทิฏฐิฐานาทิฏฐมเวลานี้เราตั้งฐานอะไรกรรมมันใดอย,ยูไปยึดอันใดอย,ยนี่เราต้องแข็งดูตรงนี้มันโลจิตของเราคล้องอะไรมันหลงอะไรเรารู้จักเมื่อเราจิตสงบ ได้แล้วมันเน่งแล้วมันก็รู้จักสี่ข้องมันรู้จักสี่ขาแมเมื่อรู้จักแล้วก็ตัดนี่มันจะได้เป็นวิพัชนาเกิดขึ้นวิปัชญายาความรู้แจ้งเห็นจริงกจ,จะทำเนี่ย